คลิปนี้เดี๋ยวเรามาแวะเล่นตู้ทิ้งบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าแจ้งวัฒนะ2ปากเกร็ดกันค่ะ ตัวแรกเหรียญแรกมาเลยค่ะ อ่ะ เล็งคิตตี้ตัวนี้แต่ไปควักหมีตัวนั้นขึ้นมาเฉย เอาละนอนท่านี้แหละไม่พลาด เอาขาเข้ามาในกล่องเยอะๆ แล้วก็ใช้ขาเดียวเกี่ยวมาเลยค่ะ สติชตู้นี้ก็น่ารัก เดี๋ยวลองหน่อยดีกว่า มานอนใกล้กล่องแล้ว อยู่แค่เนี้ย งัดไม่ลงสักที วิกระตุกหัวใจกับแขนมาได้นี่นา ไปลากตัวข้างในมาเล่นกันต่อ โอเคเลย อยู่มุมนี้นะ มั่นใจมาก ไป เก็บของได้ เดี๋ยวไปต่อกันที่ตู้ทิ้งบัดดี้แลนด์คริสตัลปตท.ชัยพฤกษ์ค่ะ หยอดเหรียญเขย่าไปแล้ว งั้นเดี๋ยวลองเล่นอีกตัวหนึ่ง ย้ายไปเล่นตู้ข้างๆดีกว่าค่ะ อยู่กันหนาแน่นเชียวขาจะลงได้ไหมเนี่ย อึ๊บ เฮ้ย มีแรงยกอยู่นะ ไม่ได้แล้ว ไปเล่นตัวด้านในดีกว่า เล็งให้เข้าขานะคะ เฮ้ย นี่ไม่ใช่ลอบนะคะ แต่เขาขัดตรงช่วงรองเท้ายางของมัน หยอดเหรียญเขย่าก่อน ไม่ได้แล้ว ฝากไว้ก่อน มาเล่นตู้นี้ต่อ ค่อยๆเขี่ยมา จะหมดเวลาแล้ว จะหมดเวลาแล้ว ไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ